เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมในเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สวยสภาพดีเลย Honda Civic Dimension ครับรถปี 03 ขายแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง ตัวท็อปเลยครับท็อปสุดเลยเครื่อง 1.7 VTEC ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG ด้วยนะครับ ประหยัดสุดๆเลยครับไม่ต้องกลัวเปลือง รถบ้านครับรถบ้านลำดับที่ 1 ครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดง สภาพเดิมๆครับสภาพเดิมๆสวยๆ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานบางชิ้นเท่านั้นครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับ ไปเก็บสีกันบางชิ้นได้ ไม่ต้องเก็บทั้งคันก็ได้ครับ ไมล์เพียง 330,000 บาทเท่านั้นเอง ไม่ใช่30,000 บาทครับ ไมล์330,000 กิโลเมตรครับ เครื่องดีครับ อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใช้งานได้ดีทั้ง 2 ระบบนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ห้องเครื่องบอดี้ซ้ายขวาซุ้มโช้คไม่มีรอยชนหนัก รอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบเลยครับรถสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน เบาะอาจจะมียับบ้างครับ โดยมากเป็นเบาะคนขับนะครับ ก็ไม่ถึงกับขาดครับ ภาษีนู้นเลยครับ 68 กุมภา68 ใช้กันยาวๆเล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่นวมินทร์ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ